สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องต้นหลิวลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาพาเด็กน้อยมาปล่อยโลตัสค่ะบ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย
เอา ไหนอ่ะ
เอาทีมแล้วแม่
สวัสดีค่ะ
<laughs>
อยู่กับช่องทุเรียน
อยู่กับช่องทุเรียนค่ะ
วันนี้เราจะมาซื้อสายชาร์จกันนะคะ สายชาร์จเสีย
สายชาร์จเสีย
ลงลงลงปะ
ไปซื้อของกันเถอะ เฮ้ยลาบูบู ได้
หนูอยากได้แล้วสายชาร์จหนูอยากได้ทอง
หนูอยากได้ทอง เอื้อยก็อยากได้เด้ทองแต่ว่าเอื้อยมีเงินก่อน
หนูมี
เออ เดี๋ยวไปดูไปถามกับร้านโทรศัพท์ดู
เหยียบ
อีหยังเล็กน้อยสองคนนี่ สิทิมไว้นี่อีหลีล่ะล่ะ
อยู่ศูนย์บอกเลยอยู่ศูนย์บอก
ลองถามดูหนูอยากได้แบบไหนล่ะ
มีสายชาร์จไอซีไหมคะ
หนูเอาเป็นแบบมีสายครอบหัวหรือว่าเฉพาะสาย
สายครอบหัว ของ15 Pro Max
เป็นชุดเลย
บ่ยอมรับการกินเลยเนาะอีเหี้ย
ใครอยู่มันบ่สุกมากมันมาสุกมากมันจะ
เดี๋ยวฉันจะเอาเธอไปแกง
สวรรค์
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเบิ้งเอาไหมเบิ้ง เจอเลย เจอเลย โอ้ย สะอ่อนหลานท้องเนาะ
อยากถือเงินปึกหนึ่ง ย่างเข้าไป
พี่เอาทอง10 เส้น ฮะ
คัดเอาเพิ่นอยู่ไส
ฮัลโหลตำรวจ ฮะ ฮัลโหลตำรวจได้แล้ว
ปิดฟิล์มแล้วใช่ไหม เอาไปก็
เรียบร้อยหมดแล้ว เสร็จแบบเรียบร้อยแล้ว
ว้าย มันไม่สวย
ไม่เป็นยังค่ะ
ไม่ มันไม่สวย
หนูไม่ได้ขายสวย
มันไม่สวย เธอต้องขายสวย
หนูเฮ็ดว่าเป็นหนูขี้ให้แหม่ อย่าหนูขายสวยจังได๋ พี่คะเมียนแนวถนอมน้ำบ่ค่ะ
โอ้บ่มีเลย
ย่านลงกันอีกอ่ะย่านเสียอีก
DIY ใน
อืม เดี๋ยวว่างๆเราค่อยไปหาเบิ่ง
อันนี้มันคุณภาพดีไหมคะหนูอยากได้แบบดีๆแบบ
ชาร์จเข้าไวก็คือชาร์จแล้วก็มีมอคอตัวนี้20 วัตต์เข้าไวค่ะสำหรับกลุ่ม
จักบาทจ้ะ
490 บาท อายุเราเอาสี่หางเลย พิเศษ
ฟังจริงค่ะ
เป็นแบรนด์ของ Energy ตัวนี้รับประกัน2 เดือนนะ แต่ว่าไม่ขาดอะไรเงี้ยเวลาเก็บอะ
มีประกันด้วย
อืม
ดูเลย
สแกนได้ปะ
ซื้อหูฟังเขาพากัน เอาแบบไหนเป็นแจ็ค
13ค่ะ ขอบคุณพี่เดียวกับพี่แพ็กเกจนะคะวันนี้
แจ็คเดียวกันกับแจ็คชาร์จใช่ไหม
พาน้องมาสาหัวมาซักผ้าแล้วก็มาซื้อสายชาร์จ
ก็มีเป็นแบบบลูทูธ
คันบ่มีเอื้อยก็บ่รู้สิพากันไปจั่งใด
แต่ว่าเป็นสายใช่ไหม
เอื้อยบ่ได้เอื้อยบ่ได้พามาเด้เอื้อยพามาถิ่มเอื้อยสิไปแล้วไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
แบบบลูทูธเท่าไหร่คะแบบสายเท่าไหร่
เอา
บ๊ายบาย
ใจไทยถูก
<laughs>
อย่าทิ่มหนูมาล่ะ
ถิ่มเลยแล้วมันดื้อมันมึนเนาะ
บลูทูธ 390 บาท โอเคจ้ะ เสร็จแล้ว
แบบไหน390 บาทเสร็จเลย
เป็นบลูทูธนะคะที่เป็นแบบไม่มีสาย
ตอนนี้หนูมีมือเดียว
ถ้าเป็นสาย
มีแล้วใช่ไหม
หนูกินมื้อเดียวแล้ว
เออ
ถ้าต้องกินยอมๆเพราะว่ามันสิเบิด
หนูในรถก็มีอีกไม่ใช่เหรอ
จะเป็นสีดำตัวนี้
ห้ามว่าหนูเด้อเพราะว่า
<laughs>
หนูออดิชั่นแล้ว
เออหนูออดิชั่นแล้ว
เป็นได้ ต่อไปก็คือเต้นอย่างเดียว
อืม
กินแล้วก็ไปเต้นให้มันย่อย
แล้วก็อ้วน
หนูว่าหนูลงว่าเอื่อย
ไปชั่งน้ำหนักดูหรือยัง
หนูว่าหนูลงสอง ยังค่ะ
นี่ เออพี่น้องพาน้อง
ไม่มีสายเป็นแบบหูฟังเป็นของ Apple
คลายเครียดนะคะพาน้องมาคลายเครียด
เป็นแบบ
พอเด็ดเที่ยวเด็ดเลาะเนี่ยเนาะนิดนึง โอ้ยสิหลับ
39ใช่ไหมคะ พี่แม่กับขับรถกัน
กินอย่างเดียวคลิปนี้บ่มีอิหยังเลยอีเดะ มีแต่กิน
เราซื้อของคลิปซื้อของอยู่เซเว่นน่ะ
อันนี้มันจะเป็นอันนี้สายอันชาร์จ
อา
ตุนไว้บักหลายแม่มาม่าไข่
อยู่ในกล่อง
เออ
สายชาร์จมันอยู่นี้
มาแล้วอ้ายมาแล้วอ้ายมาแล้ว
ค่ะ เซอร์นอนอยู่อย่าเฝ้าทายกำลังอยู่
ที่จริงน่ะบอก
เป็นชาร์จ
น้องบอกว่าขอบคุณพี่หลิวกับพี่แพ็คที่พาน้องมาเฮ็ดเวียกนั่นนู่นนี่แต่ว่าบ่อันนี้
ต้องโทษพี่กับเอื้อยว่าพาน้อง มีสีดำสีขาวหรืออยากได้สี
อันนี้สิบอกว่า ปะเมือ
เอาเหรอ
ปะเมือ
สู้เอาหนาพาไซเมอร์
เสียหัว
พี่แอมซื้ออย่างบ่คะ
ฮะ
พี่เบิ่งอย่างบ่
พี่บ่เบิ่ง พี่บ่มีหยังให้เบิ่งแม่หนู อะไร
ของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต
อะไรเสื้อผ้าเหรอโอ๊ย
ไปเบิ่งซื่อๆค่ะ
เออ พี่อยากได้ iPhone 18 Pro Max
หนูอยากได้22 Pro Max
โอ๊ยหนูมันสิบ่ใหญ่ส่ำฝาเรือนติ
พอได้ยัง ฮะได้ยัง
เลิกลงไปเว็บเอาสีเทา
อ๋อนี่เดี๋ยวคนนี้
สีดำ สีดำก็สวย
พาลิงสองตัวมาเที่ยวขอนแก่นได้มื้อนี้เนาะ ถึงเวลาที่ต้องปล่อยลิงสู่ป่าแล้วนะ
ถ้ามากรุงเทพ มีอยู่เหรอ
มันมีสวนลิงอยู่แถวนี้เด้หนูอยู่โกสุมมีเด้
เนี่ยค่ะ
ลิง
มีสีอะไรบ้าง
มีขาวแล้ว
ว่าหนูบ่นี่
บ่เว้าอีหลีมันเป็นสวน
ไอ้แพง
แต่อันนี้มันจะเป็นแบบข้างเดียว
ไอ้แพงชมพู
ขอบคุณค่ะ
เอาชมพูดีกว่านะของเอื้อยมีอยู่บ่แน่ใจบ่ บ่รู้ว่า
แกะดูไหมตัวเองมันเป็นชมพูชมพูนิดๆอันนี้ขาวเลยเราจะเป็นตั้ง
แกะดูก็ได้ค่ะตอนนี้
สีชมพูน่ารักฟุ้งฟิ้ง
มักหลายคำว่าชมพูนี่
เสื้อก็ยังชมพูใช่ไหมมาจากไสน้อนี่ผู้สาว
สาวหน่อยค่ะ
อ๋อ อันนี้มันจะเป็นแบบว่า อันนี้น่าจะมีแบตอยู่นะอาจจะมีไฟนิด
เบิ่งอิหยัง
สิเบิ่งฟิล์มกับอั่นฟิล์มกล้องหลังเพราะว่ามันนั่น
ๆเอาเป็นแบบไหนคะ
โอ้มันแตกอยู่
ฟิล์มข้างหน้าบ่แม่นฟิล์มข้างหน้าค่ะ
อ๋อฟิล์มกระจกด้านหน้า
แล้วก็ฟิล์มข้างหลังฟิล์มกล้องหลังนำค่ะ
ของล้างน้ำ มันจะมีเป็นแบบ เป็นเล่นกลองแล้วก็เป็นแบบขอบเลยทั้งหมด
อ๋อเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะขอบมันนั่นนะโพด
ตัวนี้ก็คือ
หมดหรือยัง
แต่ก็ราคาเท่ากันใช่ไหมคะเท่ากันค่ะ
โอ้บ่ทันเบิดอีกอยู่เบิ่งพี่น้องยังอยู่ในมืออีก
อันนี้คือแบตเตอรี่มีเยอะ เอง
กลืนน้ำลายนำเด้อพี่น้องเด้อกินอ่างเฮาค่ะผู้อยู่ในจอบ่มีกินเฮาก็เบิ่งไปนำแล้วก็
แบตเชื่อมก็คือใช้ได้เลยใช่ไหมคะตอนนี้ เชื่อมแล้ว เขาเปิด YouTube เลยแล้วก็ search หา YouTube มันจะซื้ออันนี้
แซ่บไปนำกันนี่ล่ะค่ะ
หยุด <laughs> ทำอะไรเมื่อกี้
RB02
โอ้ ข้อยปล่อยมันถิ่มอีหลีแล้วข้อยเมื่อยอีหลีแหละไปๆ
มันก็เสียดายเบิ่งติดไม้ติดมือก็ต้องกินให้มันคุ้ม
แม่นบ่ล้างมือหรือยังเข้าห้องน้ำน่ะ
ตอนนี้บ่มีมือจับเนี่ย
นี่ขอทิชชู่ค่ะนี่ทางขยายปากผิดได้ว่าค่ะว้ายกินทุเรียน
ได้จ้าได้เรียนค่ะ
วี
ชอบกินเบิดไป
อันนี้จะเป็น USB แบบชาร์จกับตัวนี้
เบิ่งพี่น้องทางนั้นก็กำใส่มือไว้อยู่
มากเลยนะ USB Max เป็นกระจก
แต่อยากหัว ผู้เอื้อยได้แล้วเด้เนาะสายสาดเหลือผู้น้องบัดนี้
แล้วก็ไฮโดรเจล
น้องเอาหูฟัง
มีสาม
ผู้น้องเอาหูฟัง
แบบใสแล้วก็ว่าถ่าย
เชื่อมต่ออยู่เชื่อมต่อแล้วค่ะ
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ฝากไอ้เต้าทุเรียนไว้ด้วยนะคะหน้ากลมๆหน้ากลมๆ
ขอช่องพี่ต้นหลิวด้วยนะคะ บ่ช่องรักค่ะ ช่องรักแต่ว่า
เป็นกันงอ
หน่อย
เออ
ฮักแพงลำเพลิน Official ค่ะ
เออบ๊ายบายค่ะ